Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับก็อยู่กับ แอมเบด375นะครับ วัวpg นะครับเฮ้ยโยนมาเนี่ย อ๋อนึกว่าจะโยนนะครับ รับชมเพื่อมาหนึ่งเท่านั้นนะท่านผู้ชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดเลย นะครับ กดไปก่อนนะครับกดไปก่อน กดไปกดไป โอเคสวยแดดมา 1K ครับท่านผู้ชม โยนปะ หุ้ยมาไวครับท่านผู้ชม เป็นส้มว่ายังไง ยังไม่ใช่ โอ้โหขอแจมๆเลยมายังไม่ได้อ่ะ โอ้โหประทัดครับ ถ้าประทัดนี่ผมจะดันต่อแล้วกันแต่ถ้าเป็นอ่างเปาเป็นส้มอ่ะ น่าจะยืด อ่างเปาครับท่านผู้ชม สวยงามเลยครับนี่ หวานเจี๊ยบดีครับท่านผู้ชม อย่างสด แยกย้ายเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ